เพื่อนชาว YouTube โอไฮโอสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้เราจะมาบอกข่าวดีนะคะปุกาศปุกาศตอนนี้ แมวเล่าทองนะคะ ก็มันได้ออกไปผจญภัยนอกโลกนะคะ จนมันก็กลับมาท้องนะ กลับมาแล้วท้องนี่ท้องแข็งเลย
ยังหาพ่อไม่ได้เลย
ยังหาพ่อไม่ได้เลยนะคะ
ถ้าจะต้องเลี้ยงว่าลูกคนเดียวซะแล้ว
ถ้าจะต้องเลี้ยงคนเดียวซะแล้ว <laughs> ก็นะคะ ก็วันนี้ อย่างที่บอกเลยเนาะ แมวเราท้องนะคะ ถ้าแมวเราออกลูกมาเมื่อไหร่นะคะ ก็จะให้ดูนะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้แมวเราหลับไปแล้วนะ จะไม่รบกวนหลับโอเค ให้มันหลับต่อไป หลับสบายๆนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อาแต้ม
บ๊ายบาย
อาแต้มแต้ม